เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละปีจะมีประชาชนชาวพุทธและบรรดานักแสวงบุญ เดินทางไปกราบไหว้อย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเชื่อที่ว่าการได้ขึ้นไปนมัสการ ก็เหมือนการได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด สักครั้งในชีวิตจะต้องเดินทางขึ้นไปสักการะให้ได้ รวมทั้งเพื่อเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ และคาดหวังที่จะได้รับอานิสงส์อันแรงกล้า ส่งผลให้สมความปรารถนาทุกอย่าง มีความสุข มีงานที่ดี และทำมาค้าขายรุ่งเรือง การเดินทางไปเขาคิชฌกูฏจันทบุรี มีความสะดวกมากขึ้น โดยขสมก.จัดโปรแกรมสักการะรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏและนำผู้ใช้บริการพร้อมเยี่ยมชมวัดเขาตานก
สวัสดีครับ ผมชื่อสาหัสนาคายนมาจากเขตพระนครกรุงเทพมหานครครับผมมากับขสมกครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้ว เขาในที่มาครั้งนี้เพราะว่าขสมกเขาได้จัดการขึ้นเขาคิชฌกูฏแล้วก็การบริการเขาดีมาก คือเราสามารถขึ้น เขาโดยที่ไม่ต้องเสียเวลารอจากที่วัดพวงหรือวัดกระทิงเลย ครับขสมกก็พามาที่ วัดเขาตานกครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วที่ผมได้มาครับผม ได้มาร่วมทำบุญได้มาไหว้สักการะพระพุทธรูปแล้วก็ชมนิทรรศการที่เขามีอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ
วัดเขาสุกิม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภพรสุขษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนะชากาสาค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มาทริปกับขสมก วันนี้ก็ได้ไปขึ้นเขาคิชฌกูฏ แล้วก็มาวัดเขาชนก ก็ ขอบคุณที่ขสมกจัดโครงการดีๆนี้มาค่ะ
ก็พอดีพอได้ขึ้นเขาแล้วลงมาก็ ตอนแรกๆก็มีเหนื่อยบ้างแต่พอลงได้ลงมาก็ได้ขึ้นไปถึง ผาแดงเลยปีนี้
ผ้าแดง
ปกติปีก่อนที่มาไปไม่ถึง พอได้ลงมาก็
หายเหนื่อยค่ะ
หายเหนื่อยก็ขอให้แต่ว่าครอบครัวมีแต่ความดีไม่มีทุกข์
ค่ะ ก็ขอพรให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
วัดพลวง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชูจิตแต้มค่ะ มาจากสหรัฐอเมริกาLA นะคะ อันนี้ ปกติจะมาทุกปีค่ะ มาเชงเม้งพ่อ แต่ณวัดตรงนี้ดิฉันเพิ่งเป็นมาครั้งแรก แล้ววันนี้มีโอกาส ขึ้นเขาคิชฌกูฏ คือเป็นอะไรที่ประทับใจมาก มีหลากหลายให้ดู ไม่เคยรู้จักวัดนี้มาก่อนนะคะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกเพราะได้ฟังจากเพื่อนที่มาพักผ่อนในเมืองไทย แล้วก็เล่ามา แต่ก็ไม่เคยคาดหวังว่าจะได้มีโอกาสมา แต่พอมาถึง ก็มีได้ข่าวว่ามีการทำบุญเข้าวัด ก็ถือโอกาสมา ชอบมากจริงๆค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะขึ้นเขาอีก แล้วระยะทางที่ขึ้นเขามันเป็นอะไรที่โอ้โห ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ ก้าวแรกที่ขึ้นเขาแล้วค่ะ แล้วก็ มีพวก ญาติที่เพิ่งรู้จักที่นี่นะ ก็มีน้ำใจดีกันทุกคนนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันทุกคนค่ะ ได้ขอค่ะ แต่ ส่วนใหญ่จะขอให้ประเทศชาติเจริญขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุข ให้มีศีลมีธรรม เผื่อว่าพวกเราจะได้อยู่อย่างสันติสุขนะคะ ส่วนมากจะขอในลักษณะนี้ค่ะ
กราบนมัสการสรีระสังขารหลวงพ่อเขียนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดกระทิง
สวัสดีครับ ผมศักดิ์สิทธิ์ครับจิรวังโสครับชื่อเล่นชื่อหมีนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่2นะครับที่มากับขสมกครับก็คือทางเขาก็จะพาไป สักการะ รอยพระพุทธบาทบนเขาคิชฌกูฏครับ ก็ชอบครับผมเพราะว่า รู้สึก ไปแล้วรู้สึกสบายใจครับผมก็ ชอบ รถที่ขึ้นเขา แล้วก็ชอบที่ได้เดินขึ้นเขาครับ มันเหมือนแบบบททดสอบจิตใจครับ เพราะว่ากว่าจะเดินขึ้นเขาไปไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆแล้วก็นั่งรถมาจากกรุงเทพก็ไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆครับ หลังจากลงมาทางขสมกก็จะพาไปวัดเขากระทิงนะครับ ไปทำบุญ ผมไปเมื่อกี้ก็ได้ไปทำบุญโรงศพมา ไปทำบุญสักการะหลวงพ่อเขียนอดีตเจ้าอาวาสวัด แล้วก็ ทำหลายอย่างครับ หลังจากนั้นก็มาแวะที่วัดเขาตานกนะครับ ก็ปีนี้ก็ได้มาเป็นปีที่2แล้วก็ทำบุญสร้างโบสถ์ไปปีที่แล้วหลวงพ่อยังไม่เสร็จปีนี้หลวงพ่อเสร็จแล้วครับสวยงามมาก แล้วก็ทำสังฆทานหมู่ปีแล้วก็ทำสังฆทานหมู่ปีนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมครับชอบ แล้วก็ไปสักการะไปไหว้หลวงพ่อทันใจมาครับก็ ขอพรก็ ปีแล้วก็ขอเรื่องสุขภาพ ที่ผ่านมาปีที่แล้วก็ไม่มีอะไรครับสุขภาพดีแข็งแรง ปีนี้ก็ขอเรื่องโชคลาภครับ แล้วก็ ทำบุญประจำวันเกิดเติมน้ำมัน หลายๆอย่างครับ ก็ชอบครับก็คิดว่าจะมาทุกปีจนกว่าจะไม่มีแรงขึ้นครับชอบครับผมขอบคุณมากครับ
ขึ้นนมัสการรอยพระพุทธบาทบริเวณยอดเขาคิชฌกูฏนั้น ยังมีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติต่างๆ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ ได้อนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติให้คงอยู่ มีการรณรงค์เรื่องการรักษาความสะอาดนั้น ในปีนี้ไม่อนุญาตให้ร้านค้าต่างๆขึ้นไปขายของบนยอดเขา และในส่วนของการนำดอกไม้ขึ้นไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทนั้น ผู้แสวงบุญสามารถนำเข้าไปกราบไหว้และถวายได้เฉพาะที่บริเวณเนินพระเมตตา ซึ่งอยู่ห่างจากรอยพระพุทธบาทประมาณ 800 เมตรเท่านั้น ไม่อนุญาตให้นำดอกไม้เข้าไปวางสักการะที่รอยพระพุทธบาท ทั้งนี้ ก็เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เห็นรอยพระพุทธบาทอย่างชัดเจน รวมทั้งยังเป็นการบริหารจัดการขยะไปในตัวอีกด้วย นอกจากนั้นยังขอความร่วมมือประชาชนให้เตรียมอาหารและน้ำดื่มขึ้นไปบนเขาด้วยตนเอง และเมื่อรับประทานเสร็จให้เก็บขยะลงมาทิ้งบริเวณด้านล่าง เพื่อให้ประชาชนที่ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท ได้ชื่นชมทัศนียภาพที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ สำหรับรอยพระพุทธบาทพลวง หรือรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏถูกค้นพบในราวพุทธศักราช 2397 แต่ผู้ที่มาบุกเบิกเปิดตำนานรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ให้คนรู้จัก และให้พุทธศาสนิกชนได้เดินทางขึ้นไปกราบไหว้สักการะในความศักดิ์สิทธิ์ก็คือ หลวงพ่อเขียนผู้ล่วงลับ โดยในปีพุทธศักราช 2515 หลวงพ่อเขียนได้บุกเบิกทางขึ้น และนำรถยนต์ขึ้นเขาเป็นครั้งแรก ก่อนจะค่อยๆพัฒนาเส้นทางขึ้นยอดเขาให้ดีและปลอดภัยยิ่งขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน รอยพระพุทธบาทพลวงขึ้นชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งยังมีความพิเศษตรงที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,050 เมตร นับเป็นรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทย เชื่อกันว่าการได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏนั้น เปรียบได้กับการได้เข้าเฝ้าองค์พระศาสดา ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง และสำหรับผู้ที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจนั้น หากได้มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากรอยพระพุทธบาทแล้ว ความทุกข์กายหรือความร้อนใจนั้นจะมาลายสิ้นไป โดยการจัดเดินป่าขึ้นยอดเขาคิชฌกูฏเป็นงานประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานาน โดยมีความเชื่อว่าจะได้บุญสูง และเป็นการฝึกจิตใจให้มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ในอดีตจะเป็นการเดินเท้าขึ้นสู่ยอดเขา ทิวทัศน์บนยอดเขาคิชฌกูฏหรือเขาพระบาท เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา ที่นำมาผูกกับตำนานทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ ศิลาเจดีย์ รอยพระพุทธบาท หินรูปบาทคว่ำ ถ้ำฤาษี ลานแข่งรถพระอินทร์ หินที่มีรูปร่างคล้ายเต่าและช้างขนาดยักษ์ บนยอดเขาพระบาทซึ่งมีอากาศเย็นสบายนั้น สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของตัวเมืองจันทบุรีได้อย่างชัดเจน ซึ่งในช่วงเทศกาลจะมีพุทธศาสนิกชนที่มีศรัทธา จะเดินทางขึ้นเขาไปแสวงบุญเป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะได้นมัสการพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังจะได้ชมความงดงาม ความแปลก และความอัศจรรย์ ด้วยความศรัทธาและความเชื่อในอานิสงส์ที่แรงกล้า ว่าการได้นมัสการรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ ถือเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและชีวิต ภายใต้บทบาทและภารกิจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ในการส่งเสริม สนับสนุน และอนุรักษ์ ศิลปะ ศาสนา และวัฒนธรรม ในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการ ภาครัฐ เอกชน ประชาชน และประเทศเพื่อนบ้าน ในการส่งเสริม สนับสนุน และอนุรักษ์ประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี จึงเป็นอีกบทบาทหนึ่งในการสืบสานประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่ต่อไป